กราบสวัสดีทุกท่านพบกับผม Zee You กลับมาพบกับรายการจันทร์อับแสง EP ที่ 3 EP นี้จะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับโรงเรียน อีกเช่นเคยจะเป็นโรงเรียนที่ผมเคยศึกษาอยู่นั่นเอง เราขอไม่บอกชื่อ หรือว่าสังกัดโรงเรียนแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่ามันเป็นโรงเรียนของเอกชน เอาละครับ ยังไงเชิญมารับฟังกันเลย กับเรื่องสั้นร้อน โรงเรียน วอลลุ่มที่ 1 ชื่อเรื่อง เงินของผี สมัยนั้นครับ เป็นช่วงที่ผมเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่ประมาณป.6 ถึงม.1 ผมเนี่ยได้รับหน้าที่ทำเวร แต่เพื่อนๆเนี่ยหนีกลับบ้านไปก่อน เหลือแค่ผมในห้อง และด้วยความที่ผมยังเป็นเด็กดีอยู่ จึงตั้งใจทำเวรครับ กวาดขยะนู่นนี่นั่นจนใกล้จะเสร็จแล้ว เปลือกตาเนี่ยเหลือบไปเห็นเงินจำนวน 40 บาท ตกอยู่ใต้โต๊ะของใครบางคน คือต้องเกริ่นก่อนว่าตัวผมเนี่ย ไม่ได้รู้จักใครเป็นพิเศษครับ รู้จักแค่เพื่อนไม่กี่คน นั่งมุมห้อง 4 คนแค่นั้น ที่เหลือผมไม่รู้จักเลยครับ และด้วยความที่เป็นเด็กเงินก็ไม่ค่อยได้มาโรงเรียนเท่าไหร่ ได้มาวันละ 50 บาท ก็เกิดความโลภขึ้นมาครับ ก็ไปหยิบเงินนั้นมาใช้ในวันต่อไป จนมีเพื่อนคนหนึ่งครับ ขอไม่เอ่ยนาม เอาเป็นว่าขึ้นต้นด้วยตัว W เขาเนี่ยมาถามหาเงินของเขา เฮ้ย เงิน 40 บาทเราหายไปไหนวะ ใครเห็นบ้าง ด้วยความที่ผมเนี่ยกลัวจะโดนจับได้ครับ กลัวจะโดนแบบ ลุมประชาทัณฑ์ ผมเนี่ยเลยไม่ได้บอกไปครับ เรื่องราวเนี่ยก็ผ่านมาเรื่อยๆ จนผ่านไปจนถึงเวลาปิดเทอมครับ ผมก็ใช้ชีวิตของผมตามปกติ เหมือนเด็กปิดเทอมทั่วไปนอนเล่นทำกิจวัตรประจำวันไปเรื่อยๆ จนมีข่าวครับผม ว่าเพื่อนร่วมห้องที่ขึ้นต้นด้วยตัวชื่อขึ้นต้นด้วยตัว W เนี่ย เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ครับ พอผมได้รู้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสะเทือนใจแล้วก็ตกใจมากครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็ลืมเรื่องเงินนี้ไปแล้ว จนกระทั่งเปิดเทอมครับ งานศพเนี่ยก็ครบ 3 วันพอดีในการสวด โรงเรียนเนี่ยจึงได้พานักเรียนเพื่อนร่วมห้องไป ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีผมด้วย แต่ละคนเนี่ยก็ต่างไป รดน้ำหน้าศพครับ ผมก็มีโอกาสได้ดูศพ จำได้ตอนนั้นเนี่ยกลิ่นยังติดจมูกมาอยู่เลย ก็มีการล้างหน้านะครับผมเพื่อให้ลืมหน้าศพตามพิธีอะไรไปนะครับผมหลังจากที่แบบว่าส่งศพเสร็จแล้ว มันก็ผ่านไปครับเป็นเวลาประมาณ1อาทิตย์ ครูเนี่ยก็ได้ทำการพูดถึงเรื่องเพื่อนคนนี้อีกครั้งเพื่อเป็นการเตือนใจแล้วก็ทำให้ระลึกถึง เพื่อนทุกคนในห้องเนี่ยก็ร้องไห้ครับผม ผมไม่ได้รู้จักเป็นการพิเศษก็เลยไม่ได้ร้องไห้อะไรแค่แบบว่าเสียใจด้วยอะไรอย่างนี้ แล้ว กลิ่นนั้นมันก็ลอยมาครับ กลิ่นของศพ เหมือนที่ผมได้ไปไหว้ศพตอนนั้น กลิ่นมันเหมือนน้ำเหลืองแล้วก็อะไรเน่าๆ เต็มไปหมดเลยครับ อบอวลไปทั่วห้อง ผมเนี่ยก็ได้หันไปถามเพื่อนข้างๆ
เฮ้ย มึงได้กลิ่นปะวะ
เพื่อนเนี่ยก็บอกว่า
ไม่นะ กลิ่นอะไรวะ มึงไม่อาบน้ำเปล่า
ก็แซวกันเป็นเรื่องปกติครับ จน ผ่านมาเนี่ย2 เดือนผมก็ยังได้กลิ่นนั้นอยู่ครับ ทุกครั้งที่เข้าห้องไป ผมจะได้กลิ่นศพ ลอยมาตามลมผ่านหน้าต่าง จนกระทั่งผมเนี่ยเริ่มทนไม่ไหว กลิ่นมันเริ่มตามออกมาจากนอกห้อง ตามกลับบ้าน ผมเนี่ยจึงได้อธิษฐาน
เฮ้ย กูขอโทษ เดี๋ยวกูเอาเงินคืนให้มึงก็ได้ เดี๋ยวกูทำบุญให้ด้วย
เช้าวันต่อมาเนี่ย ผมก็ไปทำบุญครับ ห่มตานอน ท่ามกลาง ความหวาดกลัว แล้วก็จากนั้นเนี่ย วันต่อมาก็ ไม่ได้กลิ่นอีกเลยครับ กลิ่นค่อยๆเจือจางหายไป ทั้งในห้องทั้งต่างๆ หายไปหมดเลยครับ และจากนั้นผมก็ไม่เคยได้กลิ่นศพนั่นอีกเลย เป็นไปได้ว่า เขาอาจจะแค้นใจ หรือว่ายังมีห่วง ก็เลยยังไม่ไปไหน ก็เป็นได้ครับ งั้น เรามาต่อกันกับเรื่องที่2เลยนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า ลางสังหรณ์ เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับผมโดยตรงครับ เป็นเรื่องที่เล่าขานกันจากการไปค่ายลูกเสือ การทำกิจกรรมค่ายเนี่ยก็เป็นไปได้ด้วยดีครับ จนกระทั่งตอนนอน ผม กำลังนอนครับผม ด้วยอากาศที่มันหนาวก็แบบว่าอาจจะมีแบบว่าการกรนบ้างตามประสาเด็กนะครับ ก็ตอนนั้นเนี่ยอยู่ช่วงประมาณม.2 ครับ อากาศหนาวมากๆ จน รุ่งเช้าเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาเพื่อนมันก็แซวเลยครับ เฮ้ย นอนกรนค้างด้วยเหรอวะ ผมก็หัวเราะกับเพื่อนครับ แล้วก็บอกว่าบ้าเปล่าว่าใครจะไปคลาง คางแม่งโคตรเหมือนเสียงผู้หญิงเลย ตรงนั้นแหละครับทำให้ผมสะดุดใจ เกิดอะไรขึ้น อะไรคือคางเหมือนเสียงผู้หญิง คืนนี้ครับ ผมก็เลย ลองตั้งใจฟังดูแบบไม่นอน เป็นคืนสุดท้ายก่อนที่จะกลับบ้าน ผมก็ได้ยินจริงๆครับ เป็นเสียงผู้หญิง แต่ไม่ใช่เสียงแนวคลาง มันเป็นเสียงคนร้องไห้ ออกมาจากป่า ตรงน้ำตกที่เอาไว้ล้างจานแล้วก็ไปอาบน้ำกัน ด้วยความที่ผมได้ยินแบบนั้น ผมจึงข่มตานอน แล้วภาวนาให้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เรื่องก็ไม่วายครับ เมื่อเช้ามาเนี่ย พระอาจารย์ คนหนึ่งครับผม ที่คอยคุมค่ายด้วยเนี่ย ได้มาเล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่า เมื่อคืนตอนเดินตรวจค่าย พระอาจารย์เห็น เป็น ผู้หญิงชุดขาวยืนอยู่กลางสะพานครับ ตอนแรกก็เอะใจ คิดว่าใครมาแกล้งหรืออะไรหรือเปล่า แต่พอจ้องมองดูดีๆ เขาไม่ ขาแตะพื้น ตัวเขาลอยอยู่ครับ พระอาจารย์เนี่ยทำอะไรไม่ถูกก็เลยเดินกลับมาที่ค่ายแล้วก็ ทำการ นั่งเฝ้าเวรต่อทันทีครับผม แล้วเรื่องเนี่ยก็ผ่านไป ตั้งแต่นั้นมาเวลาเข้าค่าย ผมไม่เคยนอนดึกอีกเลยครับ ไม่หยิบโทรศัพท์มาเล่น รีบหลับตานอน เพราะผมเอง ก็ไม่อยากจะเจอเสียงผู้หญิงร้องไห้อีก
ยังไงสำหรับค่ำคืนนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ถ้าท่านชอบเรื่องสยองแบบนี้เป็นพวกเดียวกัน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และอย่าลืมกดแชร์ให้พวกเรา กับรายการจันทร์อับแสง EP หน้าจะพูดเรื่องอะไรนั้น ค่อยมาติดตามกันใหม่นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดี สวัสดีครับ